ให้ดูภาพฮะเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ฮะ
ครับ โอ้ อบอุ่นนะผมว่า
อบอุ่นท่ามกลางอากาศหนาวเย็นฮะ
มีเพื่อนเยอะไม่เป็นไรอบอุ่นแล้ว
ครับ
คือ
สบายใจ
บรรยากาศเหมือนไปรอดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
<laughs> คนเยอะจริงๆฮะคือเนี่ยครับนักท่องเที่ยวเขาไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ผานกแอ่นท่ามกลางอากาศเย็น 17.5 องศาเซลเซียสแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนแน่นขนาดนั้นเนี่ยอากาศนี้จะอบอุ่นขึ้นมาบ้างหรือเปล่า
น่าจะ 20 กว่านะผมว่า <chuckles>
<laughs> นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับนายอดิศรเหมธานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็บอกว่าคือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ภูกระดึงรวม 1,883 คนครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะตื่นกันแต่เช้าครับเพื่อที่จะเดินเท้าไกลกว่า 2 กิโลเมตรจากจุดพักแรมที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางไปชมธรรมชาติบนยอดภูทั้งทุ่งหญ้าป่าสนดูทะเลหมอกและรอรับแสงแรกของวันใหม่ที่ผานกแอ่นส่วนช่วงเย็นเขาก็จะพากันไปชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักครับ ส่วนอุทยานแห่งชาติภูเรือก็มีรายงานว่ายังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเหมือนกันก็จะมีการขึ้นมาเที่ยวชมทะเลหมอกรับแสงแรกของวันใหม่สำหรับ สัมผัสความหนาวเย็นนะครับท่ามกลางอุณหภูมิ 16 องศาเซลเซียสครับ จากภาคอีสานไปดูบรรยากาศที่ภาคใต้ที่สงขลากันหน่อยครับบรรยากาศถือว่าคึกคักไม่แพ้กันอย่างที่ตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่ครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียเดินทางมาท่องเที่ยวจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าทั้งอาหารพื้นบ้านเครื่องดื่มและขนมกันเป็นจำนวนมาก บ้างก็มากันแบบครอบครัวครับบ้างก็มากันเป็นคณะทัวร์กันไปเลยทำให้มีการคาดว่าจะมีเงินสะพัดที่นี่หลายล้านบาทครับ โดยนักท่องเที่ยวหลายคนชื่นชอบที่จะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้เนื่องจากว่ามีอาหารหลากหลายให้เลือกรับประทาน ในขณะเดียวกันก็มีการจัดที่นั่งให้รับประทานอาหารกันแบบสบายๆครับพร้อมกับชมบรรยากาศของตลาดน้ำ และที่สำคัญยังมีจุดถ่ายภาพที่หลากหลายด้วย ก็ทำให้ทุกสัปดาห์ครับตลาดน้ำแห่งนี้จะเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวชมก็สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ